สวัสดีนะครับวันนี้นะครับ นักเรียน ของเราจะมาทดลอง ต่อนะครับจากชั่วโมงที่แล้วเนาะ วันนี้จะ มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กรู้จักแม่เหล็กไหมครับ
รู้
อ่ารู้จักแม่เหล็กในหัวข้อแม่เหล็กดูดอ่า
ค่ะ
ติดวัสดุบางอย่างเท่านั้นนะครับแล้วก็นักเรียนมาดูอุปกรณ์ว่า อุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้เนี่ย มีคุณสมบัติแม่เหล็กอันไหนไม่มีคุณสมบัติแม่เหล็กอ่ะ วันนี้เรามารู้จักอุปกรณ์ก่อน คุณครูขอ ขอคนเก่งหนึ่งคนเร็วลุกลุกลุกเออมาเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าน้องน้องอะไรน้องมีตังน้องมีตังอาจจะมาดูวัสดุ นักเรียนดูดูวัสดุ ที่ เป็นประเภทเดียวกันมีอะไรบ้างลองตอบคุณครูดิอะไรบ้างที่เป็นประเภทเดียวกันครับอะไรครับ ไม้บรรทัดอ่าดูอ่ะ อันนี้ไม้บรรทัดใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ไหม ใช่ไหมครับเนี่ย ไม้บรรทัดอันนี้ไม้บรรทัดอันนี้ก็
บน
อะไรครับ
บะหมี่
ไม้บรรทัดอ่า ต่างกันไหม
อ
ต่างกันไหมนี่อ่าฝั่งนี้อันนี้ไม้บรรทัดทำมาจากอะไร
อัง
เหล็กอันนี้ทำมาจากอะไรครับ
เล็ก พาตีพาตี
พลาสติกอ่าเป็นไงต่างกันน้ำหนักต่างกันไหมครับ ทางไหนหนักกว่า
บา
เออทางไหนอันฝั่งโน้นล่ะ ฝั่งนั้นเป็นไงครับ อ่าเห็นไหมพลาสติกกับเหล็กใช่ไหมครับอ่า
บัม
อันนี้คือวัสดุ ที่เรียกเหมือนกันเนี่ยแต่ทำมาจากวัสดุต่างชนิดกันอ่าวันนี้เราได้มาทำการทดลองแล้วนะครับอ่าปรบมือให้มีตังหน่อย อันนี้คืออุปกรณ์ที่ เหมือนกันอ่ะ ใครอีกมาพี่ฟอร์มเอาปรบมือให้พี่ฟอร์มหน่อยมาทางนี้ก็ได้อ่าอันไหนที่เหมือนกันอ่ะอันไหนครับอันไหนที่เหมือนกัน วัสดุที่เหมือนกัน
กันไก่
กรรไกร
เอ๊
อ่าดูกรรไกรเป็นไง ทำมาจากอะไรบ้างกรรไกร
เล็กเล็กเล็ก
ไหนไหนตรงไหนคือเหล็กตรงไหนครับ
เล็ก เล็กกับฟัดดิ
ตรงนี้คือทำมาจากอะไรครับ
เล็ก
เหล็กอันนี้ด้ามแหละด้ามสีอะไร
สีแดง
สีสีอะไรครับ
สีแดง
ทำมาจากอะไรพี่ฟอร์ม
มาจากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้ามเนี่ย
พลาสติกพลาสติก
ทำมาจากพลาสติกเอาปรบมือให้หน่อยเออเนี่ยปรบมือให้ แล้วก็ อะไรครับอีกอันหนึ่งสุกัดมาสุกัดอันไหนที่เป็นวัสดุที่เหมือนกัน อ่าอุปกรณ์เหมือนกันอะไรครับ
ช้อน
อ่าช้อนไหนหยิบมาอ่าหยิบมาทั้งหมดเลยไหนเออชูให้เพื่อนดู อ่า ฝั่งขวามือ อันนี้ช้อนใช่ไหมครับ
แมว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 
ช้อนไหม ทำมาจากอะไรช้อนเนี่ย เหล็กอ่ามาดู อันนั้นทำมาจากอะไรฝั่งโน้น
พลาสติก
อ่ามาดูคุณสมบัติของเหล็ก เป็นยังไง
แข็ง
เป็นยังไงครับ แข็งโอ้แข็งมากเลยใช่ไหมอันนี้จับก็ต่างกันอันนี้ทำมาจากพลาสติกนะครับอ่ะปรบมือให้พี่สุกัสหน่อย อ่า อะไรอีกอะไรอีก
เอ๊ะดอกไม้
อะไรอีก มาใครอีกมาพี่ภูมิมา
เอ๊ะ
อ่าพี่ภูมิเอาปรบมือให้พี่ภูมิพี่ภูมิมา อ่ะอะไรอีกครับอะไร
เอาปากกา
อะไร
เอาแก้ว
อะไร
แก้ว
ฮะ อะไรอันนี้อันนี้คืออะไรครับตอบคุณครูดิ ปากกาปากกาในนี้ทำมาจากอะไรครับ
ปากกามันบาด
ฮะ
เล็ก
เหล็ก แล้วก็อันนี้อะไรอีกอ่ะ
พลาสติกพลาสติก
อันนี้ก็ปากกาใช่ไหมครับเห็นไหม คุณสมบัติต่างกันเหล็กกับพลาสติกใช่ไหมโอเค
อย่างเงี้ย
อ่าปรบมือให้พี่ภูมิหน่อย อ่าไปไปไป
เอ้
อ่าทีนี้เหลือใครเหลือใคร
ไม่เหมือน
ไม่เหมยไม่เหมยมา อะไรอีก มาดู
ใช่
อะไรอีก
เอาแก้วแก้วแก้ว
อะไรครับ
เอาแก้ว
เอาแก้วแก้วไหนแก้ว แก้วอันนี้อ่าอันนี้แก้วนี้อ่าชูให้เพื่อนหน่อยเป็นไงอันนี้อะไรครับมันทำมาจากอะไร พลาสติกอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งไหมเหมยอันนี้ทำมาจากอะไรครับ
กลับมาเหรอ แก้ว
แก้วอ่ะพี่ฟอร์มพี่ฟอร์มอันนี้ทำมาจากอะไรนี่
แก้ว
อันนี้ทำมาจากอะไร โอ้เก่งมากเลยปรบมือหน่อย อ่ะทีนี้ อ่ะอ้อยเอาสตางค์สตางค์มา อ่ะสตางค์ยังไม่จับอ่ะมาทางนี้
ไม่จับแก้วหลัง
อ่ะสตางค์มาทางนี้ อ่ะเหลืออะไรบ้างหยิบหยิบขึ้นมาที่เหลือมีอะไรบ้างที่สตางค์หยิบขึ้นมาเลยครับอุปกรณ์ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยนักเรียน
แม่เล็ก
แม่เหล็กอ่านี่นี่คือแม่เหล็กคุณสมบัติแม่เหล็กคือ ดูดใช่ไหมแม่เหล็กดูดใช่ไหมครับ
เอาดิฉันตายไหม
อ่ามีอะไรอีกอุปกรณ์อ่าบอกเพื่อนหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาที่ยังไม่ได้ใช้อะไรบ้าง
ไม้
อันนี้อะไรครับอันนี้
ไม้
อ่าพี่ฟอร์มครับพี่ฟอร์มมนมนอันนี้อะไรครับ
ไม้
ไม้เอออะไรอีกอ่ะอะไรอีก เอออันนี้อะไรครับ
ไม้
อันนี้อะไร
ไม่รู้
อุ้ยอันนี้
อันนี้เนี่ย
สันลูดสันลูดแฟ้ม
สลุดครับ
อ่าสันแฟ้มเข้าใจไหม
พอ พอ
ทำทำมาจากอะไรครับเนี่ยทำมาจากอะไรสตางค์
พลาสติก
พลาสติกเอาปรบมือให้สตางค์หน่อยโอ้เก่งมากเลย
โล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 
อ่ามาบัดนี้มน
พ่อ
มนมา
มันที่ใช้
อ่า อ่าดูดูมนจะหยิบอะไรที่ที่เขายังไม่หยิบอ่ะอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่ะจับดิอันนี้อะไรยกมือจะจับขึ้นให้เพื่อนดูดิอันนี้อะไรครับ
ดินน้ำมั
ดินน้ำมันทำมาจากดินดินน้ำมันอ่า
น ดินขี้
อันนี้อ่าอะไรอีกอ่ะหยิบขึ้นมาเยอะแยะเลยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ลูกโป่
ลูกโป่งสีอะไรครับ
งแด
สีแดงทำมาจากอะไรเนี่ย
ง ยาง
ยางหรือพลาสติกใช่ไหม
ยาง
มันมีคุณสมบัติยังไงนี่ดูดู
ยื
อ่ะดูดูฟังฟังดูนะ
ด อือ
อ่ายืดหดได้ใช่ไหมครับโอเคเอาปรบมือให้มนหน่อย
ตังไม่ได้
อ่ะทีนี้มาดูนะครับ อันนี้ คุณสมบัติว่าเป็นไงอันนี้คืออะไร เหล็กใช่ไหม เหล็ก อันนี้เป็นอะไรครับ
มาดิ
อันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหม เป็นไงแข็งไหม อันนี้จะนุ่มเป็นไงเสียงเสียงดังไหม มันจะนุ่มกว่าใช่ไหมครับมันจะนุ่มกว่าอ่าทีนี้คุณครูจะให้นักเรียน มาดูคุณสมบัติของของอะไร ดังๆพร้อมกันอะไรครับเนี่ย อ่าเหมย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 อะไรครับเนี่ย ดังๆที่ อ่าสองข้างเลย คุณครูจะให้นักเรียนมา ขอคนเก่งมาดูว่าแม่เหล็กอันแรกแม่เหล็กจะดูดวัสดุอะไรบ้าง
ได้ไหม
อ่าวัสดุอะไรที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ใครจะมาลองก่อนเพื่อน พี่ฟอร์มมา
ฟอร์มเอาเลย
เออไม่พี่ฟอร์มจะใช้แม่เหล็กดูไงอ่าเอาพี่ฟอร์มจับดูวัสดุอะไรที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ อ่าอันนี้อะไรพี่ฟอร์ม อ่าดูดูชูชูอันนี้อะไรครับ
เด็กผักโต
อะไรครับเนี่ย
เด็กผัก
อะไร
เด็กผักโต
เล็บประตู อันนี้คือกรรไกรตัดเล็บอ่าลองดูอ่ะใช้แม่เหล็กเลยดูดไหมครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยดูดไหม
ดู
เอาลองลองสั่นดูสั่นดู ดูดไหม เอาอันนี้ กรรไกรตัดเล็บทำมาจากอะไรวัสดุ
เล็ก
แม่เหล็กดูดไหม ดูดไหมพี่ฟอร์ม ดูดจุ๊บเลยเอาปรบมือให้พี่ฟอร์ม ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้
มายุ
คุณครูให้พี่ฟอร์มมา
นะ
หาวัสดุที่แม่เหล็กสามารถดูดได้
ไข่
อ่ะใครต่อไป นะ
สตาร์
สุกัสสุกัสมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ครับ คุณครูจะให้สุกัส นำวัสดุ ที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ดูว่าอะไรบ้างอ่ะแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้อ้าว
มาทิ้งเลย
สุกัสว่าอะไรบ้างอันนี้อะไรอันนี้อะไรครับ อ่ะลองดูดูดิ ดูดไหมครับ ไม่ดูดเลยโอเค
กลายเป็นสกิปปี้
อันนี้ปรบมือให้สุกัสหน่อยปรบมือให้สุกัสหน่อย อ่าโอเคนี่
ตาตา
อ่ามาดูนะครับต่อไปอ่ะอันนี้อะไรครับ
ลง
ฮะ
ช้อน
โอ๊ยโอ๊ยเอามาหยิบหยิบมาให้คุณครูหน่อย
ช้อน ติ๊งติ๊ง
ช้อนอ่ามาดูอันนี้ดูดไม่ดูด ดูดไม่ดูดครับ
มันฝรั่งติดดัง
ฮะ ดูดไหม
ฝรั่งติดดัง
ดูดไหม
โดน
อ่าฟังเสียง
มันหาย เอ๊
เหมือนพาตีระฆังเลยอ่ะฟังเสียงไหม เออดูดไหม
ติ๊ง
ดูดอันนี้ ดูดไหมครับ
มันยังไม่ออก
อ่ะอันนี้อะไร อ่ะเคี้ยวเคี้ยวอันนี้อะไรครับ ดูดไหม ดูดไหม
เสียงคนละคำติ๊งติ๊ง
ไม่ดูด อันนี้ก็แก้วเหมือนกันชื่อเหมือนกันเลยแต่ทำมาจากพลาสติกดูดไหมครับ
ไปดู
ไม่ดูดนี่แยกไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ ดูดฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่ดูดฝั่งนี้ดูดนะ อันนี้พลาสติกดูดไหมครับ อ่ะเอาไว้ด้วยกันไม่ดูด อันนี้อะไรตัวต่อ ตัวต่อ อ่ะมีตังมีตัง อ่าอ่าดูดไหม ดูดไหมครับ ผ้าละดูดไหม ฮะ อันนี้เอานักเรียนอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ผ่า
กิฟดูดไหม ดูดไหม ดูดไม่ดูด ดูดไม่ดูด
ดูด
น่าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือดังๆปรบมือดังๆโอ้ยนี่ดูดแล้ว อันนี้อันนี้อะไรครับ กระดาษนักเรียนคิดว่าแม่เหล็กดูดไหม ดูดไหม
ดูด
ฮะ ดูดหรือไม่ดูด โอ้ยไม่ดูดเลย อันนี้ไฟฝั่งนี้
โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้ปากกาทำมาจากโลหะ เห็นไหม โอเค เป็นยังไงครับ คุณสมบัติแม่เหล็กดูดเฉพาะวัสดุบางอย่างเท่านั้นใช่ไหมครับ มีอะไรบ้าง ฮะมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรนักเรียน อันนี้ทำมาจากอะไร ฮะ อันนี้ทำมาจากอะไร ฮะ อ้าวดัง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  อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร ผ้า อันนี้อะไร
ลูกบอล
ลูกโป่งทำมาจากอะไร ยาง อันนี้อะไรครับ
กระดาษ
อุปกรณ์ทั้งหมดที่นักเรียนว่ามาทั้งหมด มีอะไรบ้างที่เป็นคุณสมบัติทำดูดกับแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดได้อะไรครับ อะไร อะไรแม่เหล็กดูดได้ ฮะวัสดุชนิดไหน ฮะ เหล็กใช่ไหมโอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ นักเรียนทำใบงาน อยากทำไหมทำสวยๆอ่ะนี่แม่เหล็กดูดไหมครับ เออ นักเรียนวาดได้ไหม เออนักเรียนเลือกวัสดุ วัสดุที่นักเรียนชอบ แล้ววาดลงในใบงานนะครับ โอเคไหมโอเคไหมครับ
ไม่อยาก
อ่าโอเค
อยาก
爸爸ชิว
อาบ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 าเร็ว
ชิว